ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาอยู่กับเกม Epic 7 กับช่วงไกด์ผู้เล่นใหม่ปี 2023 ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องทีมไวเวิร์น13 นั่นเอง oh my god ไวเวิร์น13 อีกแล้วทำไมต้องไวเวิร์น13 อ่ะเดี๋ยวเราเกริ่นให้นิดหนึ่งเพื่อจะได้กินเวลาวิดีโอนะ ก็คือไวเวิร์น13 เนี่ยมัน drop เป็นเซต speed กับเซตคริแล้วก็เซตแม่นยำที่มันเป็นเซตที่ดีมากทำให้มือใหม่ทุกคนต้องใช้และ late game ก็ยังใช้อยู่ ดังนั้นการฟาร์มไวเวิร์นเป็นสิ่งที่ไม่มีทางผิดพลาดนะยกเว้นแต่ว่าเราไปฟาร์ม 11 กับ 12 ซึ่งการ 11 12 เนี่ยเราว่าฟาร์มไม่คุ้ม 13 เนี่ยคุ้มสุดแล้วเพราะมันระดับสูงสุดแล้ว ถ้าเกิดว่าใครยังฟาร์ม 11 12 13 ไม่ไหว ไปฟาร์มบทสุดท้ายก่อน แล้วก็ไปทำทีมให้แน่น แล้วก็กลับมาใหม่นะ แต่เนื่องจากว่าไอ้ทีม 13 เนี่ย มันจะมีทีมเป็นที่ทีมผ่านง่าย ซึ่งเราจะไม่พูดในวันนี้ก็คือไอ้เป็นทีมมอนโมฟิลเลียสมูวีแล้วก็ซิกเลตทีมนั้นอ่ะผ่านชัวร์ผ่านง่าย แต่ว่าเราจะไม่พูดถึงในวันนี้เพราะทีมนั้นอ่ะบางคนอ่ะอาจจะยังใช้อยู่แต่ว่าทีมนั้นอ่ะมันช้าใช่ไหมก็อาจจะแบบไม่ทันใจวัยรุ่นวัยรุ่นต้องแบบ speedrun ชิวชิวชิวอะไรอย่างนั้นเราจึงวันนี้เราจะมาเสนอทีมที่ไวขึ้นมาหน่อยเพราะ ID นี้คือ ID ที่ไม่เล่น 5 ดาว และไม่เล่น 4 ดาวแสงมืดดังนั้นก็ไม่มีแองมืดไม่มีเบลน้ำไม่เป็นปัญหานะ แล้วก็ ID นี้เราเล่นมา 75 วันแล้ว ซึ่งเราก็คิดว่าเป็นเวลาที่น่าจะคนตามช่องเราก็น่าจะได้ประมาณนี้กันเราก็จะเสนอทีมใหม่ให้แต่ว่าเดี๋ยวไปสปอนเซอร์กันก่อนเลย ACK Game Topup Center รับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100%ร้านรับเติมเกม Epic 7 ด้วยนะ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน โอเค นี่ก็คือทีมใหม่ที่เราจะมานำเสนอ แล้วเราบอกเลยว่าวันนี้นี่เราอัพคลิปมาบอกเลย เป็นวันที่คูณ 2 พอดีเป๊ะ เราคำนวณมาได้ไว้อย่างดีแล้วว่าวันนี้ต้องคูณ 2 การล่าด้วยการคูณ 2 การล่าคืออะไรคือเป็นวันที่จะมีการคูณ 2 และอันนี้ทำให้เราสามารถฟาร์มฮันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นดังนั้น ใครที่มีใบไม้เยอะ ควรจะไปทำทีมมาแล้วก็ฟาร์มไวเบิร์นให้หนัก แต่ถ้าเกิดว่าใครยังทำทีมไม่ทัน วันนี้ฟาร์มไม่ไหว ยังมีวันจันทร์อีกหนึ่งวันนะ ไปลองเช็คได้ที่บอร์ดของ Stove เว็บบอร์ดเกมนี้คือ Stove นะ โอเค มา เรื่องของทีมเรากันก่อนเลย อันดับแรกเลยคือ ID ของเราไม่มีตัว 5 ดาว เพราะเราทำคอนเซปต์ในการ live stream ไว้ว่าไม่เล่นตัว 5 ดาว ดังนั้น เราจึงไม่ได้ใช้ซิกเลตแต่เราบอกเลยว่าใครมีซิกเลตใช้ซิกเลตจะดีกว่าเยอะนะซิกเลตเก่งกว่าอเล็กซ่าไหม ไม่ต้องบอกพอกัน แต่ว่าการทำอเล็กซ่าเนี่ยต้องเสียเงิน 900 เพชรเพื่อไปปลดล็อก side story และต้องไปทำ side story ที่มันจะมี quest ที่ยาวมากก็คือไปลง raid แล้วก็ไปใช้ตั๋ว 10 อัน ก็คือต้องใช้เวลาประมาณ 10 วัน ดังนั้น ถ้าจะหาให้เสร็จในวันเดียวเป็นไปไม่ได้นะ ดังนั้นคิดว่าซิกเลตดีกว่าไปทำซิกเลตจะ work กว่า ถ้าใครยังไม่ได้ทำซิกเลตก็คือไปทำ quest การล่าเราเลือกไวเบิร์นใช่ไหมแล้วเราก็ไปฟาร์มไวเบิร์น7ไวเบิร์น7เนี่ยเอาอะไรตีก็ได้เอาเบียร์มืดตีก็ได้เอาอะไรตีมันก็ผ่านเอาทีเดียแสงลงยังผ่านเลยไปลงให้ครบ10 รอบก่อนแล้วไปทำปลดล็อกให้ซิกเลตแล้วเอาซิกเลตเนี่ยไปฟาร์มบทส่งท้ายเยอะๆแล้วก็กลับมาที่นี่ใหม่ก็คือให้ซิกเลตเวล60แล้วก็กลับมานะแต่ของเราคือไม่มี 5 ดาว ดังนั้นเราใช้อเล็กซ่าอ่ะก็คือเป็นเซต damage แล้วก็มีประสิทธิผลนิดหน่อยไม่ว่ากัน เราก็เป็นเซต attack cri ใครที่แบบขั้นเหนือกว่าเปลี่ยนเป็นเซตเจาะเกราะได้นะเพราะว่าเราทำ cri rate แค่ 85%ถ้าเกิดว่าใครแบบของมัน cri rate เกินก็ใส่เป็นเซตเจาะเกราะได้ไม่เป็นปัญหา แต่เราไม่ได้ก็เซต cri นี่แหละโอเคแล้วก็จะมีเป็นแท้งของเราอย่างที่บอกไปว่าปกติเราใช้เป็นมอนโมใช่ไหมแต่มอนโมอ่ะมันเป็น healer มันไม่มีอะไรช่วยตี้เลย นอกจากแทงถึกทนนาน รถมันดีกว่ายังไง อันดับแรกเลยคือรถมีดัน turn แล้วก็ buff ดาบทำให้มันสามารถเล่นได้ไวกว่า และมันมี buff defense ด้วยนะ มันก็จะช่วยกันได้ wave แรกๆได้ พอช่วงมันใกล้ตายปุ๊บบอสจะตายก่อนที่เราจะตายอะไรแบบนี้ อย่างน้อยถ้าเกิดว่ารถตายบอสก็คงจะโคม่าแล้วแหละอะไรแบบประมาณนั้นนะแล้วก็เราบอกเลยว่าการ build รถเนี่ย build ง่ายมาก ไม่ต้อง build แบบเรา ไม่ใช่ build speed แบบนี้ เอาแค่ speed 180 190 ก็ถือว่าได้แล้ว แล้วก็รถเนี่ยมันจะมีของรักที่เพิ่ม speed ช่วยอีกของเราใช้เป็น รถ cooldown นะแต่จริงๆไม่ต้องเอาอันนี้ก็ได้เอาอันไหนก็ได้แต่เราคิดว่ารถ cooldown มันจะได้ buff ดาบให้บ่อย จะได้มีความสุขนะแต่ของเราคือมันเป็น build arena build ตัวเปิด arena เพราะอย่างที่บอกไปว่า ID เราไม่มีตัว 5 ดาว ดังนั้นเราคงไม่มีรีเลียสหรือว่าต่ายแสงอะไรพวกนั้นนะเพราะมันเป็น4ดาวแสงมืดมันไม่ได้ ดังนั้นเราจึงเอาเป็นรถเป็นตัว arena ด้วยมันเลยเร็ว นะแล้วก็เราบอกเลยรถเป็นตัวคนเดียวที่เป็นกรณีพิเศษที่ทำเร็วได้ ถ้าเป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่รถอ่ะสมมติเรามีแองมืดใช่ไหมเอาแองมืดมาแทนได้นะแต่ถ้าแองมืดจะไม่มีดัน turn ต้องเอาตัวคอนตัวเปิดตามอ่ะให้เร็วหน่อย แต่ถ้าเกิดเอาแองมืดมาแองมืดห้าม speed เกิน230 เพราะว่ามันจะเข้า turn แล้วมันจะตีบอสถ้าเราตีบอสปุ๊บบอสมันจะเข้าสู่ไอ้ passive ของมันที่มันบอกว่าจะตีมั่วถ้าเกิด debuff ไม่เกิน 2 แต่ว่ารถเนี่ยกรณีพิเศษเพราะว่ารถเราเร็วเกิน 230 ใช่ไหมแต่มันคือ skill 3 ไม่ใช่โจมตีดัน turn และ skill 2 มันก็ไม่ใช่โจมตีเช่นกัน ดังนั้นจึงไม่เป็นปัญหาตอนที่มันเจอหน้าบอสมันจะไม่ตีบอสไม่มีดูโอนะดังนั้นปลอดภัยจึงเป็นอะไรที่ทำเร็วได้ไม่เป็นปัญหาแต่ใครทำช้าก็ไม่เป็นปัญหาเช่นกัน แต่ของเราเร็วเพราะเราต้องการเป็นตัวเปิด arena โอเคแล้วของเราใช้เป็น artifact ปืนฉีดน้ำก็คือไอ้ปืนฉีดน้ำเนี่ยหาจากไหน ก็คือหาจากไอ้ในเรื่องเสริม ก็คือไปลงไอ้ที่เป็น ในเรื่องที่เป็นสมุดอะที่เอาหนังสือไปซื้อเหมือนกับปลดล็อกอเล็กซ่าเลยเสีย900เพชรเหมือนกันแต่ว่าไอเนี่ยมันใช้คุ้มนะใช้ได้คุ้มมาก แล้วก็ไม่ต้องไปตีโบกด้วยซ้ำเพราะว่ามันเพิ่มทางโจมตีเพียวๆเลย แต่ถ้าใครอยากได้ประสิทธิผลมาให้ตัว debuff ก็สามารถตีโบกได้ แต่เราไม่ตีนะแต่คือของเรา มันตีบวก4เพราะเราเอามา stack ซ้ำของเราใช้เป็น4ใบแล้วก็เหลืออันนึงแยกไว้เผื่อเป็นสำรองไว้ลงแบบไคเดสอะไรแบบนั้น แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครแบบทำไม่ไหวจริงๆก็ใส่เซตเลือดฟรีไปเลยก็ได้นะ ชิวๆ easy ตัวนี้ไม่ค่อยซีเรียสมากเท่าไหร่แล้วก็ skill จริงๆบวกแค่ 3 ก็พอนะไม่ต้องบวกเยอะ 1 ไม่ต้องบวกอะไรแบบนี้ไม่ต้องบวกแต่ของเราส่งมันล้นนะแล้วก็ตัวตามอีก 2 ตัวคือ 2 ตัวนี้มันเป็นตัวที่ค่อนข้างเป็นสถานการณ์ ก็คืออย่างอันดับแรกคือ เรามีเป็นมูวีมูวีทำอะไรมูวีของเรามาเพื่อ ศาสตร์ wave แรกก็คือ buff ดาบจากรถปุ๊บเราศาสตร์ตุ้มไอ้ buff ดาบที่มันมีในตัวเนี่ยคือมันจะ buff ดาบหลังโจมตีดังนั้นต้องหา buff ดาบให้มันอยู่ดีนะของเราเป็น buff ดาบศาสตร์ตุ้มปุ๊บแล้วของเราให้คาริซ่าตีต่อตายโชว์แน่นอน อันนี้เรา confirm มาแล้ว ต่อให้เกราะไม่แตกมันก็ตายนะของเราก็คาริซ่าก็ ประสิทธิผล 65 เอาจริงๆถ้าใส่ไอ้ปืนฉีดน้ำ60 ก็พอแต่ของเรามันเกินไม่เป็นไรนะของเราใช้เป็น Artifact Daydream Joker หรือ Joker ฝันกลางวัน ซึ่งใบเนี้ยดีมากมันทำให้เราตีบอสแรงนะไอเอเลซ่าก็ใส่ ซิกเล็ก็ใส่ แต่จริงๆเราสามารถใช้ Artifact Protect หรือว่า Artifact ของ Guilty Gear ได้ที่มันเป็น 4 ดาวที่มันเพิ่ม damage 20% อันนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันแต่เราคิดว่าใบนั้นจะตีบอสไม่แรง มันจะตีลูกน้อง wave แรกได้แรงอย่างเดียวแล้วมันไม่คุ้ม ถ้าจะเอาระยะยาวใส่แบบนี้ตีบอสแรงแต่ของเราก็ skill บวกเต็มเอียดเลยนะแล้วก็จะมีเป็นมูวีของเราก็คล้ายๆกันแต่มูวีของเราจะเร็วกว่า 10 เพราะเราต้องการให้มันเปิดก่อนนะ เพราะเราไม่ชัวร์ว่ามันจะตายไหมแต่คือเราสามารถบวกใบนี้เพิ่ม damage ได้ใบนี้หาที่ guild war ได้ที่กิลมันได้จากการที่เราไป guild war เราเอาแต้มแดงอ่ะหรือไปตี world boss เอาแต้มแดงมาเพื่อซื้อของในร้านแล้วก็ซื้อใบนี้มาให้นะโอเคของเราก็มูวีบวกเต็มเพราะมันตัวละคร3ดาวมันบวกเต็มแล้วของเราบวก60เลยเอาจริงๆถ้าเกิดว่าใครมีเบลน้ำสามารถเอาเบลน้ำมาแทนได้ก็ได้ไม่ต้องปั้นมูวีเยอะโอเคก็ทีมประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราไปลงให้ดูกันเลยปะลงสัก2รอบให้ดูกันจะเห็นภาพมากกว่าโอเครอบแรกก็คือ รถดึงมาก่อน buff ดาบดึง turn มาแล้วมูวีก็สาดหนึ่งที สาดหนึ่งที
The path once tread by the goddess.
แล้ว คาริซ่าก็ปิดฉาก คาริซ่าปิดฉากปุ๊บตีหมู่
Bring it on!
ตายหมด โอเค แล้วก็ มาถึงบอสปุ๊บโรสก็จะ skill 2มั่วๆ มูวีเคาน์เตอร์เพราะยังไม่ได้เคาน์เตอร์จากลูกน้องลูกน้องไม่ได้ตี แล้วก็โอ้มูวีแซงโอเค ตีไป skill 2ปิ้ง
Battlefield's protector.
ถ้า debuff มันเกิน2ยังไงบอสมันก็จะไม่ตีมั่วแล้วเราโดนดีที่มันตีก่อแตกด้วยอ๋อเราลืมบอกว่าคาริซ่าเราใช้เป็น
For the glory
skill 1ตีเลือดไหลแต่จริงๆเราคิดว่าคาริซ่าใช้เป็นก่อแตกน่าจะดีกว่า มันน่าจะทำช่วยให้เราไวกว่าอันนี้คือกรณีที่ก่อแตกนะ ตีไป โอเคนี่คือบอสตายละ นี่บอสตายละ
Spirit, Destina!
บอสตายละเดี๋ยวให้ดูเราอีกรอบหนึ่งแต่คือเนี้ยกรณีนี้เราดวงดีเพราะก่อแตกของคาริซ่ามันแค่ 50% นะดังนั้นมันจึงอาจจะไม่ติด เราคิดว่าเราไปเปลี่ยนเป็น 75 ดีกว่าคนดูจะได้เห็นภาพมากขึ้นอ่ะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนก่อนโอเคเราเปลี่ยนเป็นก่อแตกแล้วก็คือก่อแตกตอนนี้เพิ่มมาเป็น 65% แล้ว ช่วยได้เยอะโอเคไปลองลงอีกรอบโอเคมา mechanic เหมือนเดิมก็คือรถดึง buff ดาบให้ตีชื่นใจมากๆขอบคุณมากรถ ดึงเข้ามาปุ๊บ ตีหมู่ปุ๊บ คาริซ่าศาสตร์ ปั๊บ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 ตายหมุน ปั๊บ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  ไม่ตายเอ๊ะรอบนี้ไม่ตายแฮะแต่ถามว่าไม่ตายไปอะไรไหมไม่เป็นไรทุกคนก็แค่จะช้าลงแค่นิดเดียวนะมันจะช้าลงแค่นิดเดียวแต่ไม่เป็นปัญหาอะไรมากโอเค เราถ้าเกิดเราเอาไปอัพ skill 2คาริซ่าให้เต็มมันก็จะแก้ปัญหานี้เดี๋ยวเราค่อยไปแก้ปัญหานี้ทีหลังเพราะทีมนี้เราไม่ค่อยดูละเอียดแต่คือเราไปลอง auto มาแล้ว20รอบยังไม่ fail สักรอบ นะ ยังไม่ fail สักรอบโอเค โอเค โอเค ป๊บปั๊บตีไป เบิ้ลโป๊ะ ตีมามูวียังนิ่งอยู่มูวีมา turn หน้า แล้วก็บอสตัวนี้ยิ่ง debuff เยอะมันจะยิ่งตีเบาถ้าเกิน3ปุ๊บคือเบาหยองเลยแต่ถ้า debuff 2มันจะตีตัวหน้าอยู่แต่ยังตีแรงแต่ถ้า debuff 1มันจะตีมั่วนะโอเค ulti ดัง
Order of the Sword.
จบ
Never.
เรื่องนี้กัน โอ้โห damage ว้าว damage แรงมากแล้วว่า damage น่าจะแรงกว่า Damage น่าจะแรงกว่า Secret อีกปะ เออโหไอซ่าแดงแฮะ oh my god เราไม่นึกว่ามันจะแรงขนาดนี้โอเคโอเคแต่ก็ให้ดูภาพรวมว่าประมาณนี้นี่คือทีมที่เราจูนมาใหม่เห็นไหมทีมค่อนข้างเร็วบอสยังไม่กาง barrier เลยบอสตายแล้วเออค่อนข้างไวด้วยคือเอาจริงๆเราว่าไม่กี่ไวเวิร์นเนี่ยเป็นทีมเราควรจะจัดทีมแบบไวๆแล้วก็ให้มันผ่านไม่บ่อยแต่เอาจริงๆผ่านเกิน 75% ถือว่าใช้ได้แล้วถ้ามันไวแบบเนี้ยดีกว่าแบบทีม5นาทีแล้วก็แบบผ่าน100แต่ว่านานเกินไปอ่ะแล้วว่าอย่างเงี้ยให้มันแบบ1นาทีจบ1นาทีจบ1นาที fail 1นาที fail แล้วก็1นาทีจบ1นาทีจบมันโดยรวมมันจะไวกว่าอะไรแบบเนี้ยลองดูภาพรวมดูว่า auto ดูแล้วมันผ่านสักกี่เปอร์เซ็นต์นะลองคำนวณเองมันจะบอกอยู่ว่าผ่านกี่รอบแต่ก็คือเราชอบทีมนี้มากๆแต่เดี๋ยวเราจะไปแก้ให้ skill 2คาริซ่า บวกโสมเพิ่มมันจะได้ตีไอ้กิ้งก่าเมื่อกี้ตายนะเพราะเมื่อกี้กิ้งก่ามันเกาะไม่แตกนะโอเคแปลว่าขอบคุณทุกคนที่รับชมมาเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละ